ท้อเพราะรอเธอ ยอมรับว่าท้อ ที่ฉันเฝ้ารอเธอมาสี่ปีที่ฉันตั้งตา คอยมือมองหานวลนาง ความหวังคงล้ม กำลังจะจมเลือนลาง มองแล้วคงไม่มีทาง ดังเรือลอยคว้างกลางทะเล ยอมรับว่าฉันทำใจไม่ได้ จริงๆ ที่เธอไม่เคยประวิง ฉันถูกเธอทิ้งส่วนเส รักที่ล้อนหลอกไม่บอกหลีกทางหันเห มองแล้วก็คล้ายรถเมล์ส่งผู้โดยสารแล้วพลันหนีไป กลางคืนอาวรณ์กอดหมอนนอนเศร้า คิดถึงแต่เจ้าพี่เศร้าสุดแสนห่วงใย ไม่คืนอีกแล้วนอบ้านไพร หรือมีชายใด ดึงเจ้าไม่ให้คืนมา ยอมรับว่าช้ำเธอทำให้ตรมเจียนตาย ความหวังมันพังทลาย ไร้ที่จุดหมายพึ่งพา ดังนกไร้คอนบินจรก็คงเมื่อยล้า ถ้าเธอไม่หวนคืนมา เธอจะชาติหน้าพบกัน ถ้าเธอไม่หวนคืนมา เธอจะ ชาติหน้าพบกัน ท้อเพราะรอเธอ ส่งความสุข มอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนา เสียง